คุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะอุ๊ยคุณหมอค่ะชอบชื่อคุณหมอมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
มีความรู้สึกว่าโลกใบนี้มันมีแสงสว่างให้เราเสมอ มีเรื่องอัศจรรย์ใจอยู่เสมอนะคะ คุณหมอคะ
ก็ทำนองนั้นครับ
ค่ะ เอาเรื่องการเสริมภูมิก่อนเนอะคือการเสริมภูมิกับการรักษาโรคด้วยการฝังเข็ม มันมีความเชื่อมโยงกันอย่างไรบ้างคะคุณหมอคะ
เอาเป็นว่าผมท้าความนิดนึง ปกติเนี่ยแพทย์แผนตะวันตกกับแพทย์แผนตะวันออกเนี่ยจะต่างกันในแง่ของการรักษาโรค
ค่ะ
แพทย์แผนตะวันตกเนี่ยเขาใช้วิธีก็คือเห็นว่ามันมีอะไรผิดปกติแล้วก็แก้ไข
อืม
อย่างเช่นไปเจอเชื้อโรคก็หายาฆ่าเชื้อโรค นึกออกไหมครับ
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะสังเกตว่าเราได้กินยาเยอะแยะไปหมดเลย
เออ
สารพัดยาฆ่าเชื้อยาแก้ปวดยาบรรนู่นนี่นั่นไขมันอะไรต่างๆ
แก้คันแก้ผู้ใช่ใช่ อืม
คราวนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่า พอแผนตะวันออกเขาบอกว่า
อืม
สมดุลของร่างกายเราเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลง
อืม
อายุน้อยอายุกลางอายุสูงก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามวัยอย่างเช่นยกตัวอย่างผมเป็นเด็กคุณจะต้องมีการเจริญเติบโตมีการสูงขึ้น
อืม ค่ะ อืม
แต่ว่ายังไม่มีการ สร้างฮอร์โมนในเรื่องของการสืบพันธุ์
อืม
คุณก็ผู้หญิงก็ยังไม่มีเมนใช่ไหม
อืมอืม
ก็มีการยืดตัวคราวนี้พอวัยทำงานวัยเจริญพันธุ์เขาก็มีสมดุลอีกอันหนึ่งใครไม่มีเมนผิดปกติ ถูกปะคราวนี้พอสูงอายุขึ้นมาเสร็จปั๊บ
ค่ะ
พอเมนหมดปุ๊บคุณใครมีเมนก็ผิดปกติ
ใช่
อ่าคราวนี้มันก็จะพอเมนหมดก็มีร้อนวูบวาบมีอะไรต่างๆกัน
เออ ต้องหมดฮอร์โมนแล้ว อืม
ปรากฏว่าแผนปัจจุบันก็บอกโอ๊ยอันไหนขาดใส่เข้าไปอันไหนเกินไปลดออก
อ๋อ
จริงอยู่มันทำให้เกิดสมดุลใหม่ได้แต่ว่ามันก็ต้องพึ่งพาสิ่งภายนอกในการจัดการ
อ๋อ
อันนี้แพทย์แผนจีนเนี่ยเขาใช้วิธีการบำรุงสุขภาพโดยใช้วิธี อย่างเช่นการฝังเข็มเพื่อปรับ
อืม
อะไรให้เข้าสู่สมดุลใหม่ สมดุลใหม่ก็คือสมดุลที่จะเข้าใกล้เคียงกับสิ่งที่ควรจะเป็นมากที่สุด
อืม ใกล้เคียงกับธรรมชาติไหม
ก็คือใช้วิธีทางธรรมชาติโดยใช้เข็มเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นและร่างกายเราก็จะต้องสร้างสิ่งที่ขาดเนี่ยออกมาเพิ่มเติม
อืม อืม
คือร่างกายเราเนี่ยพยายามที่จะสร้างอยู่แล้วให้มันเข้าสู่สมดุลแต่บางที
ค่ะ
สมมติเรากินอาหารเลยเวลาเรานอนพักไม่เพียงพอแน่นอนอาหารมันเข้าไม่ได้เราก็จะเพลียไม่มีแรง
อืม
อาจจะหลับไม่สนิทนึกออกไหม
ค่ะ
อันนี้พอเราไปกระตุ้นเสร็จปุ๊บ โดยการฝังเข็มหรือว่าวิธีการทางแพทย์แผนจีนเนี่ย
อืม
ก็จะทำให้ถึงเวลาปุ๊บเราจะหิวแล้วเราก็ต้องหาอะไรกิน
อืม
พอถึงเวลานอนเราหลับแล้วเราก็หลับสนิทได้เพราะฉะนั้นร่างกายเราก็จะถูกซ่อมแซมมีการ สร้างเขาเรียกว่าสร้างสภาวะสมดุลให้เราทำงานได้อย่างเต็มที่อย่างเช่นเราต้องทำงานนอนทำงานเยอะเราต้องนอนดึก
อืม ค่ะ
คุณก็จะกินได้มากขึ้น
อื
เข้าใจไหม
ม
ถ้าสมมติว่าช่วงไหนที่ เรากินเยอะเกินไปความร้อนสร้างเกินนอนไม่หลับก็จะทำให้เราอิ่มเร็วขึ้น การฝังเข็มก็จะปรับทำให้เราอิ่มเร็วเราจะได้หลับได้สบายนอนได้ยาว
อืม อืม อืม
เพื่อให้สภาวะสมดุลของร่างกายเราเนี่ยเข้าที่
อืมค่ะ
อันนี้ก็จริงๆทำทฤษฎีแพทย์จีนก็จะเป็นหยินหยางธาตุทั้งห้าอะไรซึ่งรายละเอียดมากมาย
เป็นหลักการ อื
ครับ
มค่ะ
อันนี้ในสภาวะปกติในช่วงนี้ของคนไทยเรา
อันนี้ ค่ะ
จากร้อนร้อนหัวระเบิดร้อนไหม้
เออ อา
ตอนนี้ก็มาฝนตก
ใช
แน่นอ่นชีวิตเราปรับบางทีก็ไม่ทันโควิดอยู่ดีๆเอาไข้หวัดใหญ่มาอีกแล้วเอาหวัดลง่คออีกแล้วอะไรพวกเนี้ย
เนาะ ใช อื ม
อันนี้จะบอกว่าให้นอนพักเต็มที่โอ้โหแล้วงานการอ่ะมันทำไม่ได้อยู่แล้วต้องนอนดึกเดินทางฝนตกรถติดเดี๋ยวไข้ขึ้นอีกละ
เออ เออ ก็ต้องทำอืม
อันนี้ เราก็มาพูดถึงว่าการฝังเข็มเนี่ย มันจะช่วยการไหลเวียนทำให้ฮอร์โมนดีขึ้นทำให้การสร้างเลือดดีขึ้นทำให้เราสร้างภูมิได้เหมาะสมขึ้น
อืม อื
ก็จะมีจุดกระตุ้นช่วยกันขึ้นมาครับ
ม ค่ะทีนี้พอเราเห็นหลักการแล้วว่าการรักษาแบบแพทย์แผนปัจจุบันเป็นยังไงแพทย์แผนจีนเป็นอย่างไรนะคะทีนี้ลักษณะของการฝังเข็มเนี่ยค่ะถ้าเกิดว่าเราตีความว่าการฝังเข็มคือการสร้างสมดุลด้วยจุด
อือฮึ ร่างกายเราเอง
อันเนี้ยมันคือมัน แสดงว่าร่างกายเราสามารถที่จะซ่อมแซมตัวเองได้เพียงแต่มีตัวกระตุ้นหลักการมันเป็นแบบนี้เปล่าคะ
ใช่
ธรรมชาติของมันมันจะดูแลตัวเองอ๋อ
คือถ้าหลักการก็จะเป็นเช่นนั้น ถูกต้องก็คือเราไม่ใช้สิ่งภายนอก
อ๋อค่ะ อืมไม่กินยาไม่อะไรอา
ผมจะ ได้ผมจะยกตัวอย่างว่า
อืม
สมมติเราจะยกของลังลังหนึ่งเรายกไม่ไหวแต่ถ้าเกิดมีใครมาช่วยพยุงนิดนึงเราก็จะยกขึ้นมาวางได้
อืม อืม
ไอตัวกระตุ้นนี่แหละก็คือเป็นตัวที่เสริมขึ้นมานิดเดียวแค่นั้นแหละมันพอผ่านมาได้เราก็ไปของเราได้เรื่อยๆละ
อืม อืมค่ะ
เหมือนเราสตาร์ทรถเราจะขับลงไปเนี่ยไอตอนแรกเนี่ยเราต้องปล่อยเราต้องเหยียบคันเร่งนิดนึงเพื่อจะให้มันวิ่งไปได้
อืม อา
อ่าคือถ้าอยู่เฉยๆอ่ะมันไม่ไปอยู่ละแต่นี่พอเรากระตุ้นได้ปุ๊บมันก็จะวิ่งของมันได้ต่อเนื่องมันไป
อ๋อ ค่ะ อา
หลักการฝังเข็มก็เหมือนกันก็คือเราไปกระตุ้นเนี่ยให้ร่างกายเราเนี่ยที่มีอยู่แล้วเนี่ยซึ่งขาดไปนิดนึงเนี่ยเสริมเข้ามาทำให้ทำต่อได้
อืม อืม อ๋อค่ะแล้วการฝังเข็ม ช่วยได้ ทุกโรคเลยไหม ไอ้การกระตุ้นความสมดุลอะไรเนี่ยอืม
อันนี้เราขอแบ่งเป็นอย่างนี้
อา
จริงๆแล้วเนี่ยการฝังเข็มเนี่ยเป็นหนึ่งในวิธีการรักษาโรคซึ่งมีมานาน
ค่ะ
2,000 กว่าปีละ
อาค่ะ
ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าถ้าเป็นเรื่องของการติดเชื้อเนี่ย ร่างกายเราสู้ไม่ทัน
อืม
นึกออกไหมอย่างเป็นหวัดลงคออย่างมีแผลอักเสบอะไรพวกเนี้ย
ค่ะๆมีเชื้อไวรัสอะไร
เราก็ต้องใช้ยาแผนปัจจุบันช่วยก่อน
ค่ะ
หลังจากนั้นอ่ะพอหายดีแล้วเนี่ย การป้องกันหรือการเสริมสร้างภูมิเพื่อป้องกันโรคเนี่ยการฝังเข็มสามารถที่จะช่วยเสริมได้ดีขึ้น
อืมอืม
คือเราจะบอกว่าไปใช้การฉีดวัคซีนเนี่ยไม่ได้หรอกแต่ว่า
ไม่ได้ อืม
สมมติว่าเรา สมมตินะผมจะยกตัวอย่างว่า
ค่ะ
ฝนตก ถ้าเรามีร่มหน่อยเนี่ยเราก็จะเดินโดยที่หัวเราไม่เปียกโอเคเท้าจะเปียกไม่เป็นไรแต่หัวไม่เปียกก็จะไม่เป็นหวัด
อืม อืม
ดีกว่าที่แบบพอฝนตกปุ๊บเราลุยไปเลยเปียกหมดทั้งตัว
อืมแล้วค่อยไปกินยาอะไรอย่างงี้เออ
แล้วค่อยไปกินยาซึ่งคราวนี้กินยามันก็มีผลข้างเคียงตามมาเป็นตาม
ไม่ใช่ใช่ อา
step ไป
ใช่ อ๋อค่ะค่ะแล้วโรคที่เขามีการฝังเข็มแล้วเหมือนกับว่าได้รับการยอมรับหรือว่าอุ๊ยโอ้ได้ผลดีจะเป็นลักษณะประเภทไหนบ้างคะเป็นโรคเกี่ยวกับกล้ามเนื้อโรคเกี่ยวกับ
อ่า
NCD หรืออะไรยังไงคะ
นะคือถ้าในทาง WHO เนี่ยก็จะมี28 26 กลุ่มอาการที่
อืม
ได้รับการรับรองว่าสามารถรักษาด้วยการฝังเข็มได้ผลดี
อา
คราวนี้เราจะไม่บอกว่าคำว่าได้ผลดีเนี่ยดีกว่าหรือด้อยกว่ากับแผนปัจจุบันเราไม่พูดถึง
อืมค่ะ
ซึ่งแต่ละอย่างมันจะมีลักษณะกันไป ผมจะยกตัวอย่างเรื่องปวด
ค่ะ ปวดอา
เรื่องปวดเนี่ย อาจจะเป็นปวดอะไรก็แล้วแต่ลักษณะอาการปวดเนี่ยถ้าเป็นแพทย์แผนปัจจุบันเราก็จะบอกว่าปวดเกิดจาก การทำงานผิดปกติ
อืม
การไหลเวียนเลือดไม่ดีเราก็ต้องกินยาลดอาการปวดลดอาการอักเสบเพื่อทำให้กระแสประสาท ถูกกลบ เพื่ออาการปวดลดลงเราจะได้ทำงานได้
อืม
แต่ถ้าเป็นแพทย์จีนเนี่ยเขาก็บอกว่าอาการปวดเกิดจากการติดขัดเหมือนกันของพลังและการไหลเวียนของเลือด
อืม
พอมันติดขัดมันไปไม่ได้มันก็อั้นพออั้นก็เกิด อาการปวดขึ้นมา เพราะฉะนั้นการรักษาด้วยการฝังเข็มก็คือไปทะลวงให้ลมปราณมันผ่านไปได้ทำให้อาการปวดลดลง
อืม อืม อืม
หลักการคล้ายๆแผนปัจจุบันแต่เพียงแต่ว่าเราจะต้องโยงตามทฤษฎีเรื่องการมองเห็นอะไรต่างๆเนี่ยอีกนิดนึงมันก็จะเห็นชัดได้
อืม
เรื่องการปวดเนี่ยนอกจาก อย่างที่บอกก็คือเรากินยาเนี่ยก็คือเป็นตัวระงับอาการเป็นตัวสร้าง เอนไซม์เพื่อจะทำให้การอักเสบลดลง
อืม
ทำให้ไปยับยั้งอาการต่างๆการฝังเข็มเองไปมันมีจุดกระตุ้นที่ทำให้ เรียกกล้ามเนื้อคลายตัวเลือดวิ่งได้ดีแล้วก็ยังมีการสร้างสารฮอร์โมนทำให้ลดอาการพวกนี้ได้ด้วย
อืม อืม
อันนี้เป็นการพิสูจน์จากทางวิทยาศาสตร์แล้วบอกว่าเหมือนเราสร้างเอนโดรฟินอ่ะ
ค่ะ อา
เวลาการฝังเข็มกระตุ้นเข้าที่แล้วเนี่ยเอนโดรฟินหลั่งเราก็จะสบาย เหมือนคนปวดมากๆเราต้องใช้กลุ่มมอร์ฟีนหรือว่ากลุ่มลดอาการปวดรุนแรงพวกนี้การฝังเข็มก็สามารถจะลดการใช้
อืม ค่ะ
จากสิ่งภายนอกให้ร่างกายเราสร้างขึ้นมาเองได้
ยา อา อ๋อค่ะค่ะอันนี้ประเภทแรกที่ได้ผลนะคะที่เป็นที่ยอมรับก็คืออาการปวด
ครับผม
จากนี้ไปมีอะไรอีกค่ะค่ะการปวดทั้งหลายแหล่
การปวดทั้งหลายแหล่ คราวนี้ นอกจากอาการปวดแล้วเนี่ยเรามาพูดถึงเรื่องของ ระบบภูมิของร่างกาย
อืม
อย่างเช่นผมจะยกตัวอย่างคนไข้เป็นภูมิแพ้
ค่ะ
แผนปัจจุบันเนี่ย มีวิธีการรักษาอยู่สองแบบอันที่หนึ่งคือ รักษาตามอาการก็คือมีอาการแพ้คุณก็กินยาไป นึกออกไหม
ค่ะ
มี กินสมมติเป็นโรค ภูมิแพ้จมูก
อืม
อากาศเปลี่ยนปุ๊บคุณมีน้ำมูกละก็กินยาลดน้ำมูก
ใช่ ใช่
พอกินไปก็เริ่มดื้อ
อ๋อ
เริ่มดื้อก็มีเสมหะ ล้างจมูกต่อ
อ้อ
กินยา ขยายหลอดลมใช้
อ๋อ
ยาพ่นไปจนถึงพวกนี้นานๆไป เกิดเริ่มมีเรื่องของหายใจลำบาก
อ้อ
เวลานอนกรนเกิดไปถึง sleep apnea มันก็จะตาม step ไป
อ้อๆๆค่ะ
ซึ่งถามว่าหายได้ไหมเขาก็เป็นการรักษาตามอาการ
อืมใช่
คราวนี้ทางภูมิแพ้เนี่ยของแพทย์แผนจีนเนี่ยเขาบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคือการสร้างภูมิเนี่ยไม่เพียงพอ
อืม
เนื่องจากว่า ธาตุดิน เป็นม้ามกระเพาะเนี่ยอ่อนแอหรือว่ามันเย็นเกินไปเราก็ไปกระตุ้น
ค่ะ
พอเราไปกระตุ้นม้ามกระเพาะสร้างฮอร์โมนขึ้นมาได้เหมาะสมมันก็จะไปจัดการในเรื่องของการสร้างภูมิมาต่อสู้
อา อืม
ทำให้อาการเนี่ยดีขึ้นก่อนแล้วก็ลดลงเรื่อยๆจนกระทั่งพอมันเหมาะสมมากในร่างกายก็จะไม่มีอาการ
อืม ค่ะ
อย่างหลายๆเคสที่ทำก็คือทำ10 ครั้งเนี่ยในบางรายก็คือเคยกินยาเคยล้างจมูกเนี่ยหายไปเลยก็ปีหนึ่งโดยที่แบบลืมไปเลยว่าต้องกินยา
โอ้โฮเลิศโอ้ แสดงว่าจริงๆแล้วการฝังเข็มเนี่ยมันคือการสร้างภูมินั่นแหละคือร่างกายของเราอะมันต้องมีภูมิคุ้มกันเอาไว้ต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บและการฝังเข็มเนี่ยมันเป็นการไปกระตุ้นให้ระบบการไหลเวียนหรือว่าระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยมันทำงานได้ดีขึ้นนั่นเอง
ได้ ใช่ก็คือเหมือนทำงานให้เพียงพอต่อสู้กับสิ่งภายนอก
อ๋อ อา กับต่อสู้กับสิ่งภายนอกค่ะลักษณะการฝังเข็มเนี่ยคือแหมเราเห็นแค่แบบเอาเข็มไปจิ้มไปจิ้ม
ครับผม
ไอ้ มันไม่ใช่แล้วมันคืออันเนี้ยมันเป็นวิชาเฉพาะแต่ว่าเราก็อยากจะรู้กลไกของมันอะนะคะว่าเอ๊ะเข็มแต่ละเข็มที่มันไปจิ้มเนี่ยมันไป จิ้มส่วนไหนคะ หมอเขาต้องการจะจิ้มส่วนไหนของเราเพื่อที่จะให้มันไหลเวียนมันเราต้องหาเส้นเลือดใช่ไหมเหมือนกับตอนที่เขาเจาะเลือดเราใช่ไหมหรือยังไงอืม
โอเค อ่า ถ้าเป็นแผนปัจจุบันเราจะมีการแทงเข็มเนี่ยก็คือแทงเส้นเลือดอาจจะเป็นการฉีดยาหรือดูดเลือดอันที่หนึ่งอันที่สองก็คืออย่างฉีดวัคซีนก็แทงเข้าไปใต้ผิวหนังหรือว่า
ใช่อา
ฉีดลงไปที่กล้ามเนื้อ
อา
นะอันนี้เป็นแผนปัจจุบัน
อาๆค่ะ
คราวนี้แพทย์จีนเนี่ยเราจะไปเปรียบเทียบ100%เนี่ยไม่ได้เนื่องจากเขาบอกว่าจุดที่กำหนดเนี่ยเป็นจุดบนเส้นลมปราณ
อ๋อ
ซึ่งจุดบนเส้นลมปราณเนี่ยบางทีจะอยู่แนวของเส้นประสาทหรืออาจจะเป็นแนวของกล้ามเนื้อหรือจะอยู่เหนือเอ็นซึ่งจุดพวกเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกลมๆเล็กๆขอให้เราแทงไปโดนมันจะรู้สึกหน่วงรู้สึกตื้อขึ้นมา
อืม อืม อื มอืมอืมอืม
อันนี้การฝังเข็มไม่ใช่แบบโหเราผ่าแล้วฝังไปเหมือนฝังคุมกำเนิดไม่ใช่นะแต่เราแทงเข็มเข้าไปไว้แล้วก็กระตุ้นกระตุ้นอาจจะเป็นกระตุ้นมือกระตุ้นไฟฟ้าก็แล้วแต่แล้วทิ้งไว้สักระยะหนึ่งแล้วถึงเวลา20-30
อาๆๆ อืม อืม
นาทีเราก็จะถอนออก
อืมอืม
ครับ
ค่ะ แสดงว่ามันไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปจิ้มส่วนที่เป็นเส้นเลือดไม่ใช่แต่อันเนี้ยมันจิ้มตามเส้นลมปราณที่มันก็อยู่ทั้งใกล้เส้นเลือดใกล้เส้นประสาทอะไรอย่างเงี้ยกล้ามเนื้ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
โอ้ค่ะแล้วมันจะมีผลข้างเคียงหรืออันตรายไหมคะเรากลัวว่าจิ้มผิดจิ้มถูกอะไรอย่างเงี้ยเออ
คราวนี้เรามาพูดถึงว่าอันตรายมันมีอยู่แล้วในแต่ละคนเพราะฉะนั้นเขาจึงมีข้อห้ามอย่างเช่นอันที่หนึ่งคนไข้ที่เลือดออกง่ายคนไข้ที่อยู่ในท่า
อืม
ที่ฝังเข็มไม่ได้อย่างเช่นคนไข้นั่งไม่ได้หรือนอนไม่ได้พวกเนี้ยเราก็จะต้องเลี่ยง
อ๋อ
คนไข้ความดันสูงเกินไปมีภาวะเสี่ยงต่อ เส้นโลหิตแตกเราก็ไม่ให้ทำ
อืม
ความดันต่ำเกินไปสำหรับมีเรื่องของเวียนหัวเราก็ไม่ให้ทำหรือเป็นมะเร็งเนี่ยมีโอกาสที่จะไปกระตุ้นเสริมทำให้การไหลเวียนดีขึ้นเราก็จะไม่ทำ
อืม อา
เพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้ต้องมีการประเมินก่อนเสมอว่าสามารถทำได้นะ
อ๋อๆๆ อื
อะไรพวกนี้ซึ่งจะทำให้
ม
แล้วเข็มเป็นเข็มเปล่าเป็นเข็มที่เป็นเข็มเปล่าๆที่ไม่มีอะไรเลยเข็มสแตนเลสที่ใช้แล้วทิ้งแล้วเข็มเป็นเข็มเล็กมากเหมือนเส้นผมเราอ่ะ
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ
ทีนี้ถามว่าเจ็บแค่ไหนก็ถ้าเราถอนผมปุ๊บเราก็เจ็บประมาณนั้นแหละไม่เจ็บมากกว่านั้น
ใช่ใช่ ค่ะ ยุ้ยเคยมีประสบการณ์นะคะคือหลายปีแล้วเมื่อก่อนคือเหมือนกับว่าทำงานเยอะอะไรเงี้ยแล้วแบบเหมือนกับนอนไม่หลับ คือปกติคนเราอะยิ่งเหนื่อย
อือฮึ
ยิ่งมันต้องเพลียใช่ไหมคะแต่ว่าอันเนี้ยเหมือนกับว่ายิ่งเหนื่อยแล้วยิ่งเหมือนกับสมองมันรันไปอะยิ่งไม่หลับยิ่งหลับยากวันไหนไม่เหนื่อยเลยอะยังหลับสบายใช่ใช่ก็เลยอะเคยไปฝังเข็ม
ใช่ครับ ใช่ แล้วปรับตื่นด้วยใช่
แล้วตอนฝังเข็มอะเรามีความรู้สึกเลยว่ามันเหมือนกับ
อือฮึ
มันเหมือนกับ
มันเบา
หน่วงอะ อาใช่เบาแต่บางทีแล้วเหมือนเอ็นมันยึดอะเหมือนกับเอ้ย
อ่า
เหมือนกับฉีดยาชาอะ เออ
<laughs>
เออเออไอ้ความรู้สึกเหล่านี้เนี่ยค่ะมันอาจจะทำให้คนรู้สึกเหมือนกังวลใจว่าแบบ
ใช่
อ่ามันจะเป็นอันตรายไหม เออตรงนี้
อันนี้ ข้อห้ามไม่ใช่ข้อควรระวังของการฝังเข็มเนี่ยอันดับหนึ่งเลยเนี่ย ควรจะเลือกแพทย์ที่ไว้ใจได้เพราะว่ามันมีความเสี่ยงต่อถ้าสมมติเราแทงลึกเกินไปเนี่ย
อืม อา
ใน ช่วงหน้าอกเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะทำให้ ไปลุยไปถึงปอดได้
อา
นะมันก็จะมีว่าปอดรั่วอะไรเนี่ยเคยมีข่าวเยอะแยะเลย
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
อ่ะ อันที่สองก็คือว่า ไปโดนเส้นประสาทแล้วขาดซึ่งโอกาสน้อยมากแต่ครั้งนี้ถ้าคนที่ไม่ระมัดระวังเนี่ยเส้นประสาทบางส่วนที่มันเล็กแล้วเราก็ไปสะกิดมันก็อาจจะมีปัญหาได้ซึ่งใน
อืม
ถ้าเราระมัดระวังเต็มที่จะไม่เป็น
อืมอืม
นะอันที่สามก็คือ แทงลงไปโดนเส้นเลือด
อืม
แล้วมีเขาเรียกว่าเป็นเลือดออกในผิวหนังใต้ผิวหนังก็เป็นจ้ำเป็นเขียวพวกเนี้ย
อ้อ
เราต้องระวังว่าเอ๊ะคนไข้ที่กินยาละลายริ่มเลือดอยู่คนไข้ที่มีภาวะเลือดออกง่ายเลือดหยุดช้า
อืม
พวกนี้เราต้องระมัดระวังก็พยายามใช้เข็มน้อยใช้เข็มเล็กแล้วก็พยายามอย่ากระตุ้นแรงพวกนี้
อืม
คือถ้าเรา ได้รับคุณหมอที่เราเจอคุณหมอที่แบบค่อนข้างเอาใจใส่เนี่ยจะไม่มีปัญหานี้เลยครับผม
ค่ะ อ๋ออ๋ออ๋อต้องมีความแม่นยำจริงๆต้องโอ้โหเรียนมาแบบอย่าง โชกโชนอะนะคะอ่ะมีคำถามจากทางบ้านค่ะคุณหมอคะมีคำถามจากทางบ้านมานะคะบอกว่า
ใช่ คือถึง ครับ
ปวดตามร่างกายนวดแล้วไม่หายจะฝังเข็มหรือไม่ได้หรือไม่อ่ะอันนี้คุณหมอน่าจะบอกไปแล้วว่า
อ่ะโอเค
อันนี้ดีเลยใช่ไหมคะ เออปวดตามร่างกาย
ต้องมาเท้าความกันนิดหนึ่ง
อ่ะ
คราวนี้คำว่าปวดตามร่างกายเนี่ยขอแบ่งออกเป็นสองช่วงอายุ
อ่า
ช่วงคนทำงานธรรมดากับคนสูงอายุ
ค่ะ
นะถ้าคนทำงานธรรมดาเนี่ย คุณทำอะไรก็ได้คุณกินยาก็ได้คุณนวดก็ได้คุณฝังเข็มก็ได้กายภาพก็ได้
อืม
อันนี้ข้อแตกต่างก็คือสมมติเรากินยาเรื่องปวดกล้ามเนื้ออักเสบแล้วกัน
ค่ะ
การกินยาเนี่ยได้ประมาณ6-8 ชั่วโมงคุณก็ต้องกินยาวันหนึ่ง2-3 เม็ด2-3 ครั้ง
อืม ค่ะ
นึกออกไหม จะ ในตามฤทธิ์ยาถ้าไปนวดเขาผ่อนคลายให้ก็อาจจะได้สักวันหนึ่งสองวัน
อืม
ส่วนการฝังเข็มเนี่ยเราฝังเข็มกระตุ้นไฟฟ้าคลายกล้ามเนื้อแล้วเนี่ยน่าจะอยู่ได้ประมาณ1
อืม
อาทิตย์
อ๋อ
คราวนี้ในการฝังเข็มเนี่ยในการทำแต่ละครั้งจะลดลงประมาณ
อาๆๆ
50% ไม่ใช่ว่าฝังปุ๊บหายปั๊บไม่ใช่แต่มันลดลง
อืม ค่ะ
50% เพราะฉะนั้นอย่าบอกว่าทำแล้วหายเลยไหมเฮ้ยต้องมาทำอีกเป็นระยะนิดนึงแล้วเราถึงจะใช้งานได้ดีขึ้น
อา มันจะอื ม อืม
อันนี้เรามาบอกว่า ทำแล้วเนี่ยไม่ทำอีกได้ไหมโหเราต้องไปทำงานต่อเราต้องไปนั่งท่าเดิมเราต้องไปออกแรงเพราะฉะนั้นกลุ่มพวกนี้ดีขึ้นแล้วมาทำเป็นระยะ
ค่ะ ใช่จริง เหมือนกับ
ข้อดีของฝังเข็มคือ
อืม
เราลดภาวะเสี่ยงจากการใช้ยาได้
การใช้ยา
แล้วก็ได้ผลได้มากขึ้นนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
แต่สมมตินะ เราไปยกของมาแหมแค่เคล็ดยังไม่ได้ถึงขนาดปวดเลยปวดเกร็งไหล่ถามว่าฝังเข็มได้ไหมมันได้อยู่แต่ว่ามันก็เหมือนเราเอา เขาเรียกว่าอะไรนะ เอาจอบรู้จักไหมจอบถางหญ้า
ค่ะ ค่ะค่ะ
มันขุดถอนรากถอนโคน
อา
เนี่ยบางคนก็จะบอกโอ้โหมันระบมอะไรอย่างเงี้ย
อ้อ อ้
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นไม่มากนักเนี่ยเรานวดผ่อนคลายเราก็สบายขึ้นก็โอเค
อๆๆ อา
แต่ถ้าสมมติว่าฝังเข็มแล้วเนี่ยมันใช่มันได้เยอะมันลึกแต่ว่าบางคนจะรู้สึกระบมได้
อืม อืม
แต่เมื่อเทียบกับการกินยาหรือกายภาพแล้วเนี่ยผมมองว่าผลข้างเคียงมันน้อยกว่า
จริงๆแล้วเป็นแพทย์ทางเลือกเนาะอ้อ ผลข้างเคียงมันน้อยกว่าใช่บางคนเนี่ยกินยามาโอ้โฮ5ปี10ปี
ครับผม กระเพาะพังเลย
อ้อใช่ไหมตับไตอะไรต่างๆก็ทำงานหนักอันเนี้ยมันเหมือนกับเป็นวิธีการมันเป็นทางเลือกในการที่จะลดผลข้างเคียง จากการใช้ยา
ครับผม
ได้ดีในระดับหนึ่งเลยอืม
พอดี พอดีผมเป็นหมอแผนปัจจุบันเพราะฉะนั้นผมจะไม่บอกว่าคิดถึงฝังเข็มอันดับหนึ่งขอผ่านไปก่อนคือเราต้องผ่านการรักษาแผนปัจจุบันมาก่อนแล้วเอาเป็น
อาๆๆๆ มาก่อนอ๋อ
ทางเสริมหรือทางเลือกขึ้นไป แล้วก็ไม่อยากจะใช้คำว่าทางเลือกเพราะว่าเลือกคือเลือกอย่างเดียวแต่ถ้าเสริมเนี่ยอย่างเช่นยกตัวอย่างว่าช่วงนี้นะโอ้โหมันตึงมากเลยอาจจะต้องฉีดยาฉีดยาเสร็จแล้วมันยังไม่จบอ่ะมาฝังเข็มกระตุ้นให้มันคลาย
อืม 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 อื
พวกนี้มันจะอยู่ได้นานขึ้น
ม ค่ะมันบางทีการรักษามันเป็นศิลปะเหมือนกันเนาะบางทีมันไม่ได้ใช้วิธีใดวิธีหนึ่งว่ามันเป็นการ
ใช่ครับ
บูรณาการเพื่อความเหมาะสมและความสมดุลจริงๆ อ๋อ
ใช่ครับ
ค่ะปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะนอกจากเรื่องของการปวดอะไรอย่างเงี้ยมันมีโรคอะไรอีกบ้างที่ฝังเข็มแล้วได้ผลดีคะคุณหมอ
ก็โดยรวมแล้วเนี่ยที่เด่นๆคนไข้ที่มานอกจากปวดแล้วก็จะเป็นกลุ่มอัมพาตอัมพฤกษ์
อา
กระตุ้นทำถ้ายิ่งมาเร็วยิ่งหายเร็วนะครับอย่างผมมีเคสเพื่อนกันเองเนี่ย
อื ม ค่ะ
แกนั่งประชุมแล้วก็ทรุดลงไป
อ๋อ
ทำอยู่เดือนหนึ่งก็กลับไปทำงานได้แล้วแต่ทุกนั้นต้องทำบ่อย
อ้อๆ อ้อ อันนั้นนี่
หรือคนไข้ที่แบบ
อืมๆ
อัมพฤกษ์มาสักเป็นปีแล้วเนี่ยยังเดินไม่ชัดไม่ค่อยเต็มที่ก็มากระตุ้นเพื่อจะให้เดินได้ตรงดีขึ้น
อืม อื
การใช้งานได้มากขึ้น
ม
หรือคนไข้ที่แบบ
อืม
ติดเตียงแล้วคนไข้เกร็งมากๆเนี่ยเราก็ไปกระตุ้นคลายเพื่อจะให้เขายังขยับได้กล้ามเนื้อไม่ฝ่อ
อืม
พวกนี้ก็พอช่วยได้ในเรื่องของอัมพาตอัมพฤกษ์
อืม ค่ะเอ๊ะอย่างอัมพาตอัมพฤกษ์เนี่ยมันเกิดจากประมาณว่าเส้นเลือดในสมองหรือว่า เส้นเลือดมันมีการแตกตีบตันถูกไหมคะมันจึงทำให้การทำงานของซีกใดของร่างกายเนี่ย
ใช่
มันไอ้นี่ไปแต่ว่าการฝังเข็มเนี่ยมันไปช่วยกระตุ้นในการไหลเวียนส่วนนั้นเหรอคะหรือยังไงคะคุณหมอ
ถูกต้องอ๋อ เวลาฝังเนี่ยเราจะฝังที่หัวด้วยเพื่อเพิ่มการไหลเวียนของ
อืม
ในสมองด้วยกับอันที่สองก็คือเราจะต้องกระตุ้นกล้ามเนื้อส่วนปลายด้วย อันนี้อย่างที่บอกก็คือสมมุติว่าเป็นไม่เยอะ
อืม
นะมากไม่ได้เยอะนักจนกระทั่งเซลล์แบบคือเซลล์ยังมีเหลืออยู่เนี่ย
อืม
ร่างกายเราพยายามจะใช้ส่วนที่เหลือเนี่ยมาทำงานให้ได้มากที่สุด
อืม ค่ะ
นึกออกไหม
ค่ะ
บางทีอาจจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่แต่ว่ามันก็พยายามค่อยๆสร้างกระแสประสาทมาใช้งานอยู่ ทีนี้ในระหว่างที่กระแสประสาทกำลังจะมาเชื่อมต่อกับส่วนปลายเนี่ยถ้าเรากระตุ้นได้เหมาะสมเนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถใช้งานต่อได้ดีขึ้น
อืม อืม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 อันนี้เป็นการเสริมเนาะเอออันนี้มันต้องผ่านการรักษาแผนปัจจุบันมาแล้วนะคะอ่ะ
ครับผม อันดับหนึ่งเลยในวันแรกใน6 ถึง 24 ชั่วโมงแรกเนี่ยจะต้องไปตรวจซีทีเรียบร้อยถ้าเป็นแบบแตกต้องผ่าตัดถ้าเป็นแบบตีบต้องกินยาละลายลิ่มเลือดก่อนอันนั้นต้องผ่านมาก่อน
อืม อา ต้องผ่านมาก่อน
ห้ามนึกถึงฝังเข็มเป็นอันดับหนึ่งเด็ดขาด
อ๋อค่ะค่ะ
นะครับอันนี้เพราะผมนี่คือต้องขอเลยอ่ะ
อาๆๆๆ
บางคนเขาจะมีในคลิปบอกอุ้ยถ้ามีอาการปากเบี้ยวให้กดตรงนู้นตรงนี้ผมบอกว่า
เออ ไม่ใช่แล้ว
ถ้ามีอาการปุ๊บคุณไปตรวจซีทีก่อนอันดับหนึ่งเลยเพ่ราะนั้นจะฟื้นเร็วกว่า
ใช
แต่ถ้าเกิดเรามัวแต่ทำเนี่ยอย่างบางทีถ้าแตกสมมุตินะ
อ๋อ มันไม่ทันน่ะสิ
แล้วเราก็คิดว่าเอ้ยมันเป็นแบบตีบ
เออ
คุณไปกระตุ้นแบบตีบอ้าวกลายเป็นว่าแทนที่จะได้ผลดี กับเลือดวิ่งไม่พอ
อ๋อ
หรือคุณคิดว่าเป็นแบบตีบแต่กลายเป็นแบบแตกคุณยิ่งไป ไปกระตุ้นทำให้เลือดมันวิ่งเยอะขึ้นเลือดก็ออกมากกว่าเดิมแทนที่จะดีก็กลายเป็นไม่ดี
ใช่ โอ้ ค่ะค่ะอันนี้ต้องได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์ก่อนนะคะอย่าเพิ่งคิดเองว่าตีบแตกหรือตันนะคะเออเราประเมินเองไม่ได้เนาะ การปวด
อันนี้ต้องชัดเจนครับ
ใช่ๆการปวดท้องประจำเดือนบรรเทาอาการด้วยการฝังเข็มได้หรือไม่เออคือบางคนน่ะเวลาปวดประจำเดือนน่ะมันจะปวดมากแล้วปวดทุกเดือนไงโอ้หรือปวดเดือนเว้นเดือนเพราะว่าข้างใดข้างหนึ่งของมดลูกเนาะอ๋ออะไรอย่างเงี้ยคุณหมอ
อือฮึ ผมมีเคสหนึ่งเป็นพยาบาลแกปวดมากจนแต่แกต้องให้น้ำเกลือทุกเดือน
ค่ะ โอ้โฮ
เสร็จปรากฏว่าผอ.โรงพยาบาลไม่ใช่ที่นี่นะ
หนักนะ ค่ะ
ที่ต่างจังหวัดผอ.โรงพยาบาลไปเรียนฝังเข็มมา
อ้อ
แกก็ฝังเข็มให้ จากที่ต้องนอนให้น้ำเกลือทุกเดือนก็ไม่ต้องให้ละไม่ต้องฉีดยาละจนกระทั่งแบบ
เออ อ๋อ
อาการปวดหายไป
ค่ะ
แล้วก็แต่งงานแต่งการมีลูกมีเต้าเรียบร้อยดีเพราะนั้นคือกลุ่มปัญหาของเรื่องปวดประจำเดือนคือฮอร์โมนไม่สมดุล
อ๋อ อื
เพราะนั้นเราไปปรับฮอร์โมนใหม่ทำให้การไหลเวียนดีทำให้การสร้างเลือดเหมาะสมพวกนี้มันก็จะทำให้อาการปวดลดลง
ม ค่ะ ฮอร์โมนไม่สมดุลอา
เคสแบบนี้มีหลายๆเคสที่แบบทำแล้ว happy มากเลยครับผม
อาดังนั้นตอบได้เลยว่าได้นะคะสำหรับท่านที่ถามเข้ามานะคะการปวดท้องประจำเดือน
แต่
อืม
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าไปตรวจแผนปัจจุบันว่าไม่ได้เป็นถุงน้ำนะไม่ได้เป็น
อืมๆ
เขาเรียกเนื้องอกผิดปกตินะ
อา
ยิ่งดี
ยิ่งดีอาฝังเข็มได้ผลเลย
คือความหมายคือว่าคือตรวจแล้วว่าไม่มีปัญหารุนแรงที่ต้องผ่าตัดเนี่ยมาฝังเข็มเนี่ยคุณจะรู้สึกเลยว่า happy มากเลย
อานะคะอาได้นะคะ ฝังเข็มลดกระฝ้าได้หรือไม่คุณหมอขาเคยได้ยินมาว่าฝังได้อืม
เราต้องมาคุยว่ากระฝ้าเกิดจากอะไร
อา
จากความแข็งแรงของเขาเรียกว่าเวลาเราโดนแสงความร้อนกระตุ้น ผิวเราเนี่ยจะต้องสร้างเม็ดสีมาเพื่อป้องกันไม่ให้เซลล์ถูกทำลาย
อืม
นะเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการที่ไม่ให้เกิดเราก็ต้องหนึ่งหลีกเลี่ยง
หลีกเลี่ยงแสงแดดตัวต้นเหตุเลยสารตั้งต้น
ตัวกระตุ้นก่อน ตัวต้นเหตุอันนี้ดีที่สุดซึ่งมันทำไม่ได้ไม่งั้นไม่เกิดแน่นอนถูกไหม
ค่ะ อ๋อ ใช่ๆ
อันที่หนึ่งถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็จะดีอันที่สองก็คือต้องใช้กันแดด
อา
อันนี้ต้องใช้แน่นอนอาจจะเป็น30 50อะไรแล้วแต่
อืม
ส่วนที่สามก็คือ การทำให้ลดลงเนี่ย โดยวิธีแผนปัจจุบันก็จะมีสารพัดยา
อืม
สารพัดยาทาทำให้ว่ากันไปหรือเลเซอร์อะไรก็ว่ากันไป
ค่ะ ใช่ อืม
คราวนี้การฝังเข็มเนี่ยมันจะมี action หนึ่งก็คือเวลาเราฝังในจุดที่กำหนดเนี่ยเส้นเลือดขยายเลือดไหลเวียนดีมันก็จะดูดเม็ดสีกลับได้เร็วขึ้น
อืม อืมอืม
ไม่ขอบอกว่าหายนะเพราะว่ามันไม่มีทางหายอยู่แล้วเพราะเราโดนกระตุ้นอยู่ตลอด
ค่ะ ค่ะ
แต่สิ่งที่เราจะได้ก็คือหนึ่งเนียน รูขุมขนกระชับ
อา
แล้วก็น่าจะสว่างขึ้น
ค่ะค่ะ
ไม่ขาวนะแต่สว่างก็คือเหมือนกระดาษยับยับแล้วเรารีดให้มันเรียบมันจะ
อา
bright ขึ้น
อา ค่ะแสดงว่าก็ฝังเข็มได้เหมือนกันนะคะลดฝ้ากระแต่ว่าต้นเหตุที่สำคัญถ้าคุณหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงต้นเหตุได้จะเป็นผลดีจะได้ส่งเสริมกันยิ่งขึ้นก็หลีกเลี่ยงแสงแดดอะไรแบบนี้นะคะ
ใช่ครับ ครับ
คุณหมอคะแล้วเวลาฝังเข็มอะค่ะมันจะฝังเป็นครั้งเป็นครั้งการกระตุ้นเนี่ยในแต่ละอาการของโรคอะค่ะมันยาวนานแค่ไหนแต่ละคอร์สแต่ละคอร์ส
อือฮึ อือฮึ
ถึงจะได้ผล
ปกติเนี่ยการฝังเข็มเนี่ยถ้าเป็นเรื่องปวดเนี่ยจะไม่ค่อย เขาเรียกอะไรนะทำ4-5 ครั้งถึง10 ครั้งก็ได้
อืม
ก็คือมากระตุ้นเป็นรอบๆไปอาทิตย์ละครั้งหนึ่งมาทำครั้งหนึ่งก็ประมาณ20-30
อืม
นาทีก็โดยรวมแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับต่อครั้ง
อืม
คราวนี้ถ้าสมมุติว่าเป็นเรื่องระบบเนี่ยเราจะนัด10 ครั้งเลย
อืม
อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง10 ครั้งเลยพอดีของเรามีตั้งแต่คือทุกวันอะตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยที่บริษัทเขตร้อนเนี่ยเปิดทุกวันเพราะนั้นก็คือถ้าสะดวกวันไหนมาได้เลยนะครับ
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะคือ walk in เข้าไปได้เลยเนาะที่โรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อน
แต่แล้ว ครับ มี ใช่ครับผมสามารถจะออนไลน์
จอง
จองไว้ก็ได้ครับผมถ้ายังไม่มีบัตรก็ทำบัตรออนไลน์แล้วก็
อืม
walk in มาก็ได้ครับผม
อืมค่ะค่ะ
อันนี้เรามาพูดต่อก็คือ ผมจะยกตัวอย่างเรื่องของ คนไข้ที่เป็น menopause หมายถึงว่าเป็นเขาเรียกอะไรนะวัยทอง
ไวทองจ้ะ ค่ะ
มีอาการ ถามว่าหายได้ไหมคือในช่วงที่ใกล้เกษียณเนี่ยช่วงนั้นฮอร์โมนหมดแล้วแต่เรายังต้องทำงานอยู่
อ่า
เพราะฉะนั้นการฝังเข็มกระตุ้นในช่วงนั้นน่ะจะช่วยทำให้เราสดชื่นยังทำงานได้ดี
อ๋อ
นะ อันนี้พอหลังจากนั้นไปสักอายุ65-70ตอนนั้นน่ะไม่ได้ทำงานละ
อืม
เราไม่จำเป็นที่จะต้องกระตุ้น
ไม่จำเป็นแล้วอืมอืม
ให้มันแข็งแรงละเราก็ลดลงได้
อื
ก็คือหยุดได้แต่ในช่วงที่ใกล้เกษียณตอนนั้นมาทำเถอะได้ผลดีแน่นอน
ม ค่ะ
กินอิ่มนอนหลับไม่อ้วนแล้วก็มีเรี่ยวมีแรง
อืม อืมค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เราทำก็คือ NCD
อา
ถามว่าหายไหมเนี่ย ขอพูดตรงๆว่าระบบพวกนี้มันเป็นความเสื่อมของร่างกาย
อืม
เพราะฉะนั้นไม่หายหรอก
มันเป็นพฤติกรรมด้วยเนาะ
มันคือร่างกายเราพยายามต่อสู้แต่ว่ามันสู้ไม่ไหว
อืม
นะคราวนี้ถ้าพูดถึงก็คือการฝังเข็มเนี่ยมันจะปรับ ทำให้เอ๊ะตอนช่วงนี้กินเยอะไปแล้วนะ อิ่มได้แล้วอะไรประมาณเนี้ย
อืมอืมอืม
มันก็จะช่วยทำให้เรา control ได้ง่ายอย่างเบาหวานก็คุมน้ำตาลได้ง่ายขึ้นไขมันก็เอาถูกเอาใช้ออกไปซะมันจะได้ไม่สะสม
อืม อืม
แม้กระทั่งลดน้ำหนักก็ยังทำได้ครับ
อืม อืมโอ้โฮหลายโรคแล้วนะคะฟังไปฟังมานี่ก็โอ้ต้องปรึกษาแพทย์ทีนี้ถ้าเกิดว่าบางคนอาจจะมีโรคที่แตกต่างกันอยากจะปรึกษาก่อนว่าฝังได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ครับ
มีการให้บริการคำปรึกษาก่อนไหมคะก่อนที่จะตัดสินใจไปฝังเข็มเพราะว่าบางทีมันก็อาจจะมีข้อจำกัดอย่างที่คุณหมอบอกอะว่าคนที่เป็นความดันสูงก็ไม่ควรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะใช้วิธีนี้อืม
ครับผม ก็อันดับหนึ่งเลยก็คือ ถ้าเป็นไปได้ผ่านแผนปัจจุบันมาก่อน
อ๋อค่ะ
นะก็คือคุณเคยรักษามาก่อนแล้ว
อืม
เรียบร้อยแล้วแล้วเรารู้สึกว่าไม่จบหรือว่าฉันอยากจะเปลี่ยนวิธีก็มาคุยกันคราวนี้ถ้าสมมติว่า
อืม
ตอนที่มาที่โรงพยาบาลเราจะมีการประเมินก่อนเสมอ
ค่ะ
ทำได้หรือไม่ได้อย่างมีเมนอย่ามาเพราะเราไม่ทำให้
อ๋อ
ก็จึงจะต้องให้เมนหมดก่อนอะไรพวกเนี้ย
ต้องให้หมดก่อนใช่โอเค
ครับผมแล้วก็ <coughs> พอเราประเมินแล้วว่าโรคนี้ <coughs> สามารถทำได้
ค่ะ
พร้อมทำก็ลุยได้เลย ครับ
อืมนะคะอ่ะติดต่อได้ก็ถือว่าเป็น เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งการบูรณาการในการดูแลรักษาสุขภาพในการสร้างภูมิให้มีความแข็งแรงขึ้นนะคะหลังจากที่เราอาจจะได้รับการรักษาจากแพทย์แผนปัจจุบันเราก็มาเสริมด้วยการฝังเข็มถูกไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับ
เพื่อให้ มีประสิทธิภาพร่างกายฟื้นฟูได้เร็วขึ้นวันนี้ต้องขอขอบพระคุณข้อ
ขอเสริมนิดนึงขอเสริมนิดนึง <coughs> บางคนเขาบอกว่าพออายุเยอะต้องกินนู่นกินนี่กินนั่นกินโน่น
ค่ะค่ะปิดท้ายกันสั้นๆค่ะ อืมบำรุงบำรุง
กลายเป็นของดีๆทั้งหลายเนี่ยมันดีเกินไป
อืม อ่า
ร่างกายบอกไม่ได้ใช้มันก็มีปัญหา
อ๋อ โอ้ค่ะค่ะ
นะ คราวนี้แต่การบำรุงด้วยการฝังเข็มเนี่ยเป็นการปรับระบบของร่างกายเพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่มีคำว่าเกิน
อืม อืม
นะก็คือสามารถทำได้เรื่อยๆ
ค่ะ
แต่ไม่จำเป็นต้องทำถี่ก็สมมติว่าช่วงไหนขาดเราก็ทำสักอาทิตย์ละครั้งสองครั้งถ้าดีขึ้นอาจจะเดือนละครั้งหรือ2
อา
เดือนครั้งก็เพียงพอ
ก็ค่อยๆห่างไปตามความต้องการของร่างกาย
ได้แต่เราจะรู้สึกเลยว่าเอ้ยตอนนี้เริ่มขาดละเรามาเติม
เนาะ อา
เราจะรู้สึก ชีวิตมีความสุขสบายกินอิ่มนอนหลับได้ครับผม
อาโอ้น่าสนใจน่าสนใจค่ะสนใจก็ติดต่อได้ที่โรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะวันนี้ขอขอบพระคุณคุณหมออัศจรรย์จันทนพท่านเป็นแพทย์ประจำหน่วยเวชศาสตร์แผนจีนโรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดลวันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะคุณหมอคะให้ความรู้กัน
ได้ครับ ครับผม ครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ ยินดีครับสวัสดี